เช็คดวงความรักกันนะคะ วันนี้นะ ใครมาเจอคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะ ความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้เนาะอ่ะช่วงนี้ความรัก ความรักนะคะ เหมือนความรักสะดุดนะ มาดูสิคะใบที่สองมันจะไปทางไหนนะคะ เหมือนใครที่มาเจอคลิปนี้กำลังเครียดเรื่องความรักอยู่ไหม ใบที่สองนะคะอ่ะ เรื่องความรักที่คุณสะดุดคุณอาจจะเจอปัญหานะคะอ่ะคนที่เข้ามาในชีวิตตอนนี้เขาอาจจะโสดไม่จริงนะคะอ่าอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องปิดบังกันโดยเฉพาะเรื่องอ่าคู่แทรกคู่ซ้อนนะ มาดูใบที่สองนะอ่ะ ไม่ใช่นะคะ ใบที่สามใบสรุปนะคะ สรุปแล้วความรักครั้งนี้จะจบยังไงกับปัญหารักสามเศร้านะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ ความรักที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ความรักที่มีความคิดสวนทางกัน ความรักที่มีการปิดบังกัน ความรักที่อาอาจจะโสดไม่จริง หรือยังคลุมเครือคลุมเครืออยู่กับความรักครั้งนี้นะคะ อนาคตนะคะ มันจะมีทางออกนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ความรักของคุณที่ไม่เข้าใจกัน หรือมีปัญหากันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีทิศมีทางของมันที่ดีขึ้นนะคะ จะมีการปรับการจูน อาจจะมีการปรับปรับเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ ให้ดีขึ้นความรักจะมีทางออกนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงความรักของคุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ใครที่โกรธกันงอนกันจะมีการปรับการจูน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ มีทางออกแน่นอนกับความรักครั้งนี้ค่ะ